สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องสีดอน้องเพชรนะคะ วันนี้ก็เป็นงานกีฬาสีนะคะ เดินพาเหรดนะคะ ของลูกชายคนเล็กนะคะ ของโรงเรียนประถมนะคะ วันนี้ก็เดินพาเหรด ก็เป็นโรงเรียนประถมนะคะ ของลูกชายคนเล็ก สีแรกสีน้ำเงินนะคะ <laughs> สีน้ำเงินนะคะ ลูกชายอยู่สีน้ำเงิน เออ ดูรถด้วยลูก ดูรถด้วย โอ้ สีชมพู อุ้ม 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 เดินมาฝั่งนี้อีกลูก ทางนู้นเป็นโคลนน่ะ <laughs> สีแดง สีน้ำเงินทำไมดูน้อยๆกว่าเขา สีเหลือง อ่ะ เต็ม เออ สีเหลือง ลิง ลิน ลิน ดูรถด้วยลูก ดูรถด้วย ไปแล้วสีสุดท้ายสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักแม่ควานก็จะตามไปนะคะ ตามไปดูเด็กๆแข่งกีฬานะคะ แล้วก็เอาขนมนะคะ เอาน้ำนะคะ ไปให้เขานะคะ ไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆนะคะ กับเด็กๆ ควานขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสีดอน้องเพชรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ